อ้าวคลิปเริ่มยัง คลิปเริ่มแล้วใช่ไหมเอ่ยสวัสดีครับ ทุกคนเฮ้ยได้ยินเสียงสุดคุ้นเคยไหมพูดดิ
ผมกลับมาแล้วนะทุกคน
เป็นไงคิดถึงกันมาไหมทุกคนตบมือตบมือทำไม กลับมาอยู่กับเกม Dan The Man เหมือนเดิมนะ แม่ เอากลับมาเล่น Dan The Man แล้วเด้อ เสีย
ถ่ายคลิปอยู่บอก
เฮ็ดยูทูบอยู่อย่ามายุ่ง
หรือ
กลับมาแล้วเมื่อกี้ไปทำธุระมากลับเล่นเกมเหมือนเดิม Dan The Man bro สร้างโหลด เคยพูดละ8-1-2ไอ้พวกทหารฆ่าคนโอเคไม่ดู ไปคือใน part ที่แล้วคือผมยังไม่ได้น้องฉลามใช่ไหมทุกคนตอนนี้ผมได้น้องฉลามแล้วนะเป็นไงน่ารักไหม คือน้องดูน่ารักมากเลยอะ
แต่จิตใจเนี่ย
อย่า
จิตใจทำด้วยฉลาม
ไม่จิตใจก็ทำด้วยคนดีไง เราเห็นศพคนแล้วก็แทะ
ไม่ได้แบบอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยนอ ยูทูบดู เติม20แล้ว เราต้องฆ่าพวกมันไม่คือเป็นเล่งเดียวนี่ เหมือนไอ้ตัวอัน monster ตัวแรกที่เราสู้ในชาโดว์เลยใช่ไหมทุกคน แป้ง บาทาล่องลอย เฮ้ยมนุษย์ทีวี ไม่เก็บดีกว่า เฮ้ยตรงนี้มีบ่อตกปลาด้วยเราน่าจะลงไปได้ เดี๋ยวไปได้กับผีดิ ผมรักเงินโอ้โหน้องสลามตาบัวมา มันเพิ่งไปตีกับชาวบ้านเขามา น้องไปตีกับเขาทำไมน้อง โฆษณา โอเคทุกคนเรากลับมาอัดอีกครั้งนะครับไม่ต้องสนใจเสียงหมานะครับผมใช่ไหมว่าไม่ต้องสนใจเสียงหมาร้องเพลง ไม่ต้องสนใจเสียงเพลงนะ200ไม่เอาดีกว่าเก็บไว้อัปเกรดตัวละครเรานะครับผม นี่นกเราเจอนกเยอะนะเฮ้ยมินิกันหรือ ไม่ใช่สิมันเหมือนสกาเลยอะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นที่ลับเลยนะ โดด เราเอ้ยตกเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Secret Area จู่ๆก็เจอ Secret Area ใส่เลย เมืองนี้ห้ามถ่ายรูป พ่อแม่ไม่ได้สั่งได้สอนเหรอ ว่า ให้อ่านกฎเมืองนะฮะกฎหมายที่ไม่ใช่กฎเมือง เออกระสุนมุมเหลือหนึ่งนะทุกคน ไม่เก่งเก่งแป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 งไม่ ลงไปโหทุกคนเห็นไหมหน้ามันทิ่มเลยอ่ะโอ้โหสกาสาตัวยัดแค่ ยิงกันมันเลยไหม ปัง นัดเดียวจอดไม่ต้องห่วงว่าน้องจะตายไหมนะคือยังไงน้องก็ต้องตายอยู่แล้วเนาะเพราะพี่มาตือเกินต้นโฆษณาอีกแล้ว
พวกเรากลับมาเลยนะครับหลังจากที่พวกเราไปสเต็กข้าวมานะครับ
อ้าว เมื่อกี้ โอ้ โหเกมหลุดเมื่อกี้ทุกคนโอ้ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เกมหลุด จริงๆนะเมื่อกี้หลุดแบบต้องโหลด save กลับมาเลยคิดว่าลบตาคอยไม่ได้ดอกลบตาไม่ได้โอ้โห AK เลยเหรอ เจอ AK ทุกคน เราต้องขึ้นมาโดยอันนี้เหรอ มนุษย์ถือทีวีเราไม่ช่วยเพราะเกมเราจะเด้งไม่ต้องสนใจเสียงหมานะครับ ป้าตั้นอะไรนะ ไม่ต้องสนใจเสียงหมาร้องเพลงนะ คนผมไปอัปเกรดหมัดมาสำหรับน้องฉลามหรือการแต่งตัวนะเกมที่สามารถแต่งตัวได้ ใช่ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ทุกคนน่าจะไปหาโหลดมาตามผมแน่ๆ ลามันชอบยิ้มคุณส่วนคุณก็ชอบข้าผมว่าผมมันเป็นนินจาซึ่งเป็นไม้ที่ผิดกฎหมาย ใช่ไหมค่อยร้องถูกใช่ไหมวะ เลือดผมเหลือครึ่งเดียวอ่ะปะระ วู้ ขึ้น โอ้ตายง่ายมากเลยอ่ะตรงนี้มีทางลับใช่ไหม ผมรู้สึกว่าจะเป็นโฆษณา โฆษณา ปัง โฆษณา
เดี๋ยวขอจบไป part นี้ก่อน
ไอ้ก็เกิดจบเลเวลนี้เดี๋ยวเราจะจบคลิปเลยไหมวะ เฮ้ยเหมือนเราจะได้เข้าไปในถ้ำว่ะ เฮ้ยมัน drop ถุงเงินด้วยกระสุนเรือสี่นัด ตาปื้ม เหมือนเด็กชายวายไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับเฮ้ยผมโดนดัก พ่อแม่ไม่เคยสั่งเคยสอนหรือว่าห้ามดักคนอื่นนะ บาปได้บาปแน่ทีเดียวดิใช้ปืนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตต้องใช้มีดปา เฮ้ยคุณตกไปไหน เขาตกอุ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็น secret นะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น secret area มีน้องกระดูกสุดน่ารักกระปุกกระปิกกระจิกกระจุกซึ่งเลือดผมก็ใกล้เหมือนร้อนแล้ว แล้วผมจะไปไง อ๋อ ไปไงอัปเกรดประจำมาโคตรโถ ไฟไว้พ่อแม่เคยสอนว่าหาบของก้นให้พูดนั่น คิดว่าเจ้ามีกระบอกหรือเก่งตี มีซองหรือเก่งตี พ่อแม่เคยสั่งเคยสอนมันบ่ ขอโทษขอโทษขอโทษที่แบบตะโกนแล้วก็ออกเงียบๆแล้วก็ด่าคนเยอะนิดนึงแล้วออกมาจากถ้ำแล้วแล้วก็ save แล้วก็โฆษณา โฆษณา โอเคกลับมาละ ตรงนี้ secret แน่ๆ secret item ไม่ใช่ secret area ชึบ เลือดลดเสียโอ้โห ตืดตืดตืดเชื่อเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โห เจ็บเจ็บ เจ็บจี๊ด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 เฮ้ยอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่
ไม่ ยังไม่ว่าง
เจ็บจี๊ดโอ้ยเนาะตัวอีกแล้ว ผมจะตายแล้วทุกคน ขึ้นได้แล้วดีใจกับผมหน่อยคุณธันวานาโซ
กินกินกิน
เงียบ เฮ้ยร้านค้ารับนะผมลืมไปเลย กลับมาซื้อของน้องฉลามกลับมาซื้อแล้ว15 บาทซื้อเลยบวกเลือดตั้ง30เยอะนะทุกคนคุณคิดไหมว่าเยอะไหมธันวา
เยอะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับมาเราเป็นเพื่อนกันมาเราเป็นเพื่อนกัน
<coughs> เสียง เสียงพวกอาจเห็นเหบหน่อยนะครับ
ก็เขาเพิ่งกินไม่ อัดคลิปอยู่
ไอ้เหี้ย
อย่า
ไอ้ควาย ทุกคน
เมื่อกี้ไม่ต้องสนใจเมื่อกี้ผมหลุดปากไปนิดนึงเพราะด่าเพื่อนหรือว่าอัดอยู่ sorry sorry แม่ค่ะผมตายแน่เลยคลิปนี้พูดไปเยอะเลยโอ้แม่พูดเยอะเลยนะ นี่พระราชา มีคนมาปล่อยโอ้ ไอพวกนี้ไอพวกประชาชนโคตรเลวมึงดูท่าเต้นพวกมัน